ทำเอกสถุโอเคเป็นฮะ
กล่องอ๋ออ๋อเป็นแท่นเป็นแท่นไม่ไอ้ที่กำลังคิดว่าไอ้นี่เป็นแท่งนั่งใช่ไหมคะพระแท่งนั่ง
แท่ง โอ้มันที่
อืม
ไอ้พระพุทธรูปพุทธรูป
รู้เหรออยู่ข้างอะไรอยู่ข้างในอะ รู้ป่ะ
อ่า
ค่านะค่าอะไรมาไปนู่นเลยอาจารย์เอาไง
นี่จะ
แสดงว่าฟังตั้งแต่ต้นจนจบยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
ไม่รู้เรื่องเลยนะ นี่เป็นที่กล่องไอ้พระแปดองค์
อืม
มรรคแปด
อืม
แล้วก็เขากลัวเราจะไม่ได้เสียตังค์เขาเลยอุ้มไปไว้ในพิพิธภัณฑ์เราจะตามไปดู
เออ
อ่าแล้วก็ด้านในก็มีพระบรมสารีริกธาตุที่ประดิษฐานอยู่ด้านใน
แล้วรู้เปล่าใครใครรักษา
เออเออ
เออ ต้องถามต่ออีก
เออเอาเอาเอา
เองไปหาใครมาก็คนนั้นแหละเฝ้า
แล้วก็ลวดลายที่นี้ก็จะเป็นของสมัยพระเจ้าโศกมหาราชนะลวดลายสร้างตั้งแต่นั่นแหละยุคสองร้อยสามสิบห้าสองร้อยนั่นแหละต้องทำสังคายนาแล้วอ๋อก็มันก็ยังสมบูรณ์อะ ยังแต่ก็เสริมใหม่ไปพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์
ครับ พิพิธภัณฑ์ครับเชิญครับ
เออพิพิธภัณฑ์
อาจารย์ครับ โอ้แล้วท่านพระโกณฑัญญะนี่อายุมากกว่าพระพุทธเจ้าเยอะนะ
เอ่อตอนนั้นท่านอายุสามสิบห้าปีตอนที่ทำนายลักษณะนะ
สามสิบห้าอย่างนั้น
อืมมัน
พระพุทธเจ้ามาแสดงธรรมสามห้าสามหกก็ประมาณเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดแล้วเนี่ย
ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย
แล้วแล้วพระมหากัสสปะนี่อายุมากกว่าพระพุทธเจ้าไหม
อากาสปะนี่ก็ ท่านอายุก็น่าจะ
เท่าพระพุทธเจ้าไหม
ก็น่าจะสูสีกันนะนะ
ใกล้เคียงพระพุทธเจ้า
ใกล้เคียงใกล้เคียงใช่ เพราะว่า เพราะว่าตอนพระพุทธเจ้าปรินิพพานท่านก็ประมาณแปดสิบเนี่ย เพราะว่าท่านอายุร้อยยี่สิบปีนะ
ก็เท่าพระอานนท์เนี่ยฮะ
อ่าอ่าพระนนท์นะแต่ไม่มีองค์หนึ่งที่องค์อายุมากอะเพื่ออนุรุทธะร้อยหกสิบปี
อ่า
องค์อื่นก็ นี่ก็เป็นชาวพุทธยุคใหม่ ของรัฐมหาราชตะที่เป็นดอกเตอร
อ๋อเป็นคนอินเดียใช่ไหม
คนอินเดียที่เป็นที่ดรเอเมกาได้ดรเอเมกาที่เป็นนั่นนะครับ
อินเดีย
ที่พังปูนี่นากาปูมุมไบแถวเนี้ยมันมีชาวพุทธใหม่เราก็ยังมียังมีที่รักษา เนื่องจากว่ามันมันไม่ค่อยมีพระเขาว่าโยม เป็นบริเวณป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เป็นที่เออ เป็นบุญคันธกุฎีของพระเจ้ามีเจดีย์เป็นยะสะเจดีย์เมกสถูป
ส่วนเรื่องที่สอง.